ปริมาณที่ส่วนใหญ่ในทางการแพทย์แนะนำถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะไม่ควรเกิน6ช้อนชาต่อวันหรือเปล่าครับถ้าสำหรับความหวานหรือว่าน้ำตาล
ครับ
น่าจะประมาณนี้แต่ว่าโดยสถิติแล้วเนี่ยโดยภาพรวมนะฮะคนในสังคมมักจะทานเกินบางรายเนี่ยทานมากกว่า3เท่า 20
ครับ ครับ
ใช่
ช้อนชาต่อวันซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าตกใจมากนะฮะแล้วก็เป็นความหวานที่สูงปรี๊ดเลยทีเดียว
ค่ะ
นะฮะทีนี้ครับอาจารย์ครับ มาถึงการคิดค้นนวัตกรรมตัวนี้นะฮะอยากจะถามถึงสักนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากปัญหาทั้งสองท่านที่อาจารย์ได้เกิดแล้วก็ปิ๊งไอเดียเข้ามาที่เมื่อสักครู่เล่าก็คือ นะฮะมีที่มาที่ไปก็คือต้องมีการนำเข้านวัตกรรม
ค่ะ
ลักษณะ นี้จากต่างประเทศเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับว่าเครื่องตัวนี้ถ้ามีการนำเข้าจากต่างประเทศมันเป็นยังไงครับอาจารย์เรื่องของราคาระบบหรือว่าอะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะนะคะจริงๆแล้วเครื่องตัวนี้นะคะก็คือชื่อจริงๆก็คือ Inline Refractometer ในโรงพยาบาลอุตสาหกรรมซึ่งราคาอยู่ประมาณครึ่งล้านอย่างที่บอกนะคะแล้วก็มีขนาดใหญ่แล้วก็การดูแลรักษาก็จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการดูแลรักษาดังนั้นถ้าเราสามารถออกแบบให้เป็นอุปกรณ์เล็กลงราคาถูกขึ้นและสามารถใช้กับมือถือได้นะคะก็จะเป็นลดการพึ่งพิงการนำเข้านะจาก
ครับ อืม
เทคโนโลยีจากต่างประเทศค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับสังคมเราค่ะ
ไอตัวหลักการของเครื่องเขาคือคล้ายๆกันนะครับใช้เรื่องของการสะท้อนของแสงการหักเหของแสง เพราะฉะนั้นหลักการในการออกแบบไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเรายังทำคล้ายเขาเราก็จะไม่ได้นวัตกรรมใหม่ครับ
อืม
เราเลยต้องพยายามออกแบบให้มันต่างต่างในที่นี้คือถ้ามันทำบนมือถือได้อย่างเงี้ยมันต่างแน่นอน
ครับ
เพราะว่าไอตัวอุปกรณ์ทางแสงเรื่องปริซึมมันจะต้องไม่เหมือนกันละ เพราะถ้ามันบนมือถือเราต้องใช้แสง อย่างให้มันง่ายคือใช้แสงจากหน้าจอเลยครับที่ไอ้เครื่องมือของเราที่เราทำนะครับแล้วก็ใช้กล้องถ่ายภาพเป็นตัวตรวจวัดแสงคือใช้การถ่ายภาพเลยแล้วก็ ความหวานมันจะเป็นเท่าไหร่วิเคราะห์จากภาพถ่ายเอาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต่างกับของเขาแน่นอน
ครับ
ตัวปริซึมที่สร้างตรงนี้มันก็จะต่างออกมาจากไอ้เครื่องที่มีขายแต่ว่าหลักการพื้นฐานเหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
ขนาดเครื่องของเขาใหญ่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ไม่ไม่
อยู่ที่ประมาณ 10-20 เซนนะคะซึ่งของเราจะเหลือประมาณ5
อ๋อ
เซนไม่ถึงนะ
5 เซน
ไม่ถึง5 เซนนะคะคือเกินครึ่งอะค่ะลดลงเกินครึ่งน้ำหนักก็เบากว่าด้วยค่ะแล้วก็
อืม จากเดิม 10ถึง20ของเราเหลือประมาณ5เซนติเมตร
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้ระบบของเราไม่ต้องมีการปกติถ้าพูดถึงระบบเรื่องของแสงเราจะมองถึงการ alignment หรือการจัดวางอุปกรณ์เชิงแสง
ครับ
แต่ของเราสามารถออกแบบให้บังคับทางเดินแสงปริซึมพิเศษของเราบังคับทางเดินแสงด้วยตัวอุปกรณ์เองไม่ต้องมีการใช้ fiber optic หรืออะไรมา ลดการยุ่งยากในการประกอบด้วยค่ะ ค่ะ
อืมครับก็เดี๋ยวเราจะได้คุยเจาะลึกลงลึกในรายละเอียด
ครับ
ค่ะ
ในตอนต่อๆไปนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์ครับแต่ทีนี้ก็เลยกลายมาเป็นความร่วมมือของอาจารย์ทั้งสองท่าน
ครับ ครับ
ค่ะ
จาก2มหาวิทยาลัยเกิดขึ้นนะฮะเมื่อที่อาจารย์สุภลักษณ์เล่าให้ฟังก็คือได้ทุนด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับเป็นทุนจากที่ไหนยังไงนะครับอาจารย์หน่วยงานไหนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะจาก คณะกรรมการการอุดมศึกษานะคะหรือที่เรียกสั้นๆว่าสกอภายใต้โครงการ HERB ค่ะ
ครับ
ปี59แล้วก็ปิดโครงการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมครับก็นำมานะฮะพัฒนาเป็นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ในระหว่างนี้ยังอยู่ในการพัฒนาต่อยอด
นะคะ ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ
ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะฮะทีนี้อันขอถามเรื่องของกระบวนการในการคิดค้นมาเป็นนวัตกรรมตัวนี้ใช้ระยะเวลาในการทั้งการคิดค้นรวบรวมข้อมูลพัฒนากระบวนการตรงนี้ใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ประมาณถ้ารวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มคิดประมาณปีครึ่งอะครับ มันจะไปเสียเวลาเรื่องของการออกแบบตอนแรก
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือพยายามทำให้มันต่างอะครับต่างจากของที่มีอยู่รวมถึงในงานวิจัยก่อนหน้าด้วยที่เราลองสืบค้นงานวิจัยของในต่างประเทศที่เขาทำมาว่าเขาทำออกมาในรูปแบบไหนอะครับมันยังไม่มีการ
อืม
ออกแบบและทำบนมือถือเลยอะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องที่มีคล้ายๆกับเครื่องในอุตสาหกรรมก็คือมีตัวที่เป็นปริซึมแล้วก็มีแหล่งกำเนิดแสงมีตัว
อืม
detector ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เราเลยพยายามตัดพวกนี้ทิ้งให้มือถือมันทำหน้าที่พวกนั้นแทนทั้งหมดก็คือเป็นทั้งแหล่งกำเนิดแสงของเครื่องมือด้วยเป็นตัว detector ด้วยเป็นตัวตรวจวัดโดยใช้การถ่ายภาพเพราะนั้นอันที่เราต้องออกแบบก็คืออุปกรณ์ทางแสงตัวปริซึมอย่างเดียวเพราะทีนี้เรามีข้อจำกัดตรงนี้ว่ามันต้องใช้แสงหน้าจอมือถือด้วยต้องใช้การถ่ายภาพด้วยกล้องของโทรศัพท์เคลื่อนที่ด้วยเพราะนั้นความยากในการออกแบบตรงนี้มันก็เลยยากเพราะนั้นเราเลยลองผิดลองถูกในการออกแบบแล้วก็ทดสอบตรงนี้อยู่สักพักหนึ่งครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับอันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัว <laughs> อาจจะแบบว่าเด็กน้อยนิดนึงนะฮะแต่ทำไมถึงต้องใช้เรื่องของการหักเหของแสงหรือ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
ว่าในศาสตร์ของฟิสิกส์กับคอมพิวเตอร์
ครับผม
แล้วก็ทำให้ได้ค่าความหวานทำให้เราทราบค่าตรงนี้ฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะ
ได้ครับ
ก็คือ โดยปกติแล้วแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ
อืม
พอแสงเปลี่ยนตัวกลางในการเคลื่อนที่
ครับ
ก็จะเกิดการหักเหนะคะแล้วทีนี้เราจะเรียกค่าที่ หักเหนี้ว่าดัชนีหักเหของแสง
ครับ
ดังนั้นถ้าแสงเปลี่ยนตัวกลาง เช่นอย่างที่เราเอาน้ำตาลที่มีความเข้มข้นต่างๆนะคะต่างๆกันแปลว่าค่าดัชนีหักเหของแสงตรงนี้ก็จะต่างกันเราก็จะเอาความสัมพันธ์ตรงนี้มาแปลงค่าเป็นค่าความหวานค่ะ
อืม ครับ อืมครับจากหักเหของแสง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะดัชนีหักเหของแสง
ของแสงที่ขึ้นอยู่กับชนิดของตัวกลาง
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็แปลงมาเป็นค่าความหวาน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทราบมาว่านวัตกรรมตัวนี้ได้รับรางวัลการันตีมาด้วยเดี๋ยวให้อาจารย์ทั้งสองท่านเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าเป็นรางวัลอะไรฮะอาจารย์ครับ
ครับ มันมีสองส่วนก็คือส่วนแรกมันเป็นเรื่องของการออกแบบก็คืออย่างที่อาจารย์สุภลักษณ์บอกคือว่าเราต้องการวัดดัชนีหักเหของสารในที่นี้คือของเหลวครับเพราะฉะนั้นไอ้เครื่อง
ครับ
เวอร์ชันแรกที่เราทำก็คือให้มันวัดดัชนีหักเหของของเหลวได้ แล้วก็ส่งผลงานนี้เข้าประกวดและได้รางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.ครับ
ครับ
เอาเป็นเรื่องของเครื่องวัดดัชนีหักเหบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ อันนี้เป็นงานส่วนแรกที่ทำแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเราได้แนวคิดจากเพื่อนในอุตสาหกรรมเพื่อที่จะวัดความหวานแล้วก็เลยพัฒนาเพิ่มให้มันจากการวัดดัชนีหักเหเนี่ยเราลองเพิ่มฟังก์ชันให้มันสามารถที่จะวัดความหวานได้ รวมถึงในอนาคตก็คือวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ปริมาณเกลือหรือความเค็ม
อื
อาจจะมีเรื่องของความเปรี้ยวได้ด้วย
ม ครับ
ในเรื่องของผลไม้บางตัวอย่างเช่นมะนาวอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันสามารถวัดได้ก็เลยขอทุนอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะ พัฒนาผลงานตัวนี้ให้มันวัดความหวานได้ด้วยแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการที่เรากำลังส่งผลงานอันนี้ส่งเข้าประกวดที่สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งในสำหรับปี61เนี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
ครับ
สมมุติเราซื้อเครื่องจาก ภายต่างประเทศนะคะถ้าเราจะวัดความหวานเราก็ต้องซื้อเครื่องหนึ่งความเค็มก็เครื่องหนึ่งปริมาณแอลกอฮอล์ก็เครื่องหนึ่งแต่เราก็
อ๋อ อืม
มีแผนที่จะพัฒนาให้เครื่องของเราเครื่องเดียวทำการสอบเทียบแล้วสามารถวัดทุกๆปริมาณได้ค่ะ
ฮะอาจจะเป็น 3 in 1
ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อันนี้สมมุตินะฮะอาจจะเป็นแบบ3ใน1
ใช่ค่ะ
นะฮะวัดทั้งความหวานได้แอลกอฮอล์ได้ความเค็มได้
ครับ ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
จบในเครื่องเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะ one stop service ภายในเครื่องเดียว
ใช่
ครับ
ได้เลยนะฮะทีนี้ก็คือนอกเหนือจากรางวัลที่ได้รับมา
ค่ะ
ครับ
แล้วนะฮะเมื่อช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงวันนักประดิษฐ์นะฮะก็นำนวัตกรรมตัวนี้ไปแสดงผลงานมาด้วย
ใช่
ครับผม
ค่ะ
นะฮะที่ไบเทคบางนาเสียงตอบรับจากคนที่เข้ามารับชมนวัตกรรมของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ
จริงๆงานค่อนข้างจะเป็นงานที่ใหญ่นะคะระดับประเทศซึ่งก็จะมีเด็กนะคะตั้งแต่ระดับประถมเราจะเห็นว่าจะมีเด็กตั้งแต่ประถมมัธยมแล้วก็
ฮะ
ผู้สนใจทั่วไปซึ่งจริงๆแล้วก็มีเข้ามาถามที่บูธเยอะมากเหมือนกันนะคะเราก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็อธิบายไปค่ะก็ถือว่า
ครับ
ทำให้เราได้เผยแพร่งานวิจัยที่อยู่ในมหาวิทยาลัยให้คนภายนอกได้รับทราบอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
มีทั้งในส่วนนักศึกษาผู้ประกอบการภาคเกษตรกรที่มาชมนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆเอาจริงๆเลยเกษตรกรบ้านเรายังมีน้อยที่จะไปเดิน
อ๋อฮะ
เยี่ยมชมในงานไบเทคใช่ค่ะจริงๆก็อยากจะเชิญชวนเกษตรกรมาร่วมงานลักษณะอย่างนี้บ้างเหมือนกันค่ะ
ไบเทคเนาะ อืมครับก็เดี๋ยวคงจะได้รับชมจากรายการของเรา
ครับ ครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าสนใจเดี๋ยวยังไงค่อยติดต่อกลับเข้า
ครับ
ค่ะ
ครับผม
มานะฮะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอาจารย์ทั้งสองท่านนะที่คิดค้นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องรอการต่อยอดนะฮะให้มีคุณสมบัติที่ดีมากขึ้นประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น
ครับ ครับ